มาเจอกันอีกแล้วนะฮะลูกค้าทุกคนที่ติดตามทางช่องของเรามารับชมกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองตัวนี้ เป็นสีบลูยีนเข้มๆเข้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับลีวายห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นงานกระดุม จะไม่มีงานซิปนะฮะยุคหลังมาเนี่ยจะคือเขาจะผลิตเป็นงานกระดุมล้วนนะฮะไม่มีงานซิปเลยถ้าเป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู สามแปด แอล สามสอง Made in บังกลาเทศ รหัส หกสิบแปด วัดจริงเอวสามสิบเก้า ยาวทั้งตัว สี่สิบสามจุดห้า ปลายขา เก้า นิ้ว เลขกระดุม สามสี่สี่ศูนย์ ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งเป็นกางเกงสภาพเหมือนใหม่ สีน้ำเงินเข้มๆเข้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วลูกค้า ขึ้นลายผ้าสวยๆ ละเอียดยิบงานเนื้อทรายนะฮะกางเกงตัวนี้ เหมือนกับเม็ดทรายทั่วไปเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นป้ายหนังแท้ ดับเบิลยู สามแปด แอล สามสอง Red Tab Screen Levi กางเกงสภาพเหมือนใหม่ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินผมได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ยินดีให้บริการ สวัสดีครับ